สวัสดีครับ ช่อง MonMhaKhan88 นะครับ ก็ เพิ่งได้ลงคลิปกันบ้างนะครับ ก็มีคนทักนะครับว่าให้ทำคลิปบ้าง นะครับ ผมก็ทยอยทำนะฮะทยอยทำนะครับ คลิปล่าสุดที่เพิ่งลงไปก็น่าจะเป็นอินล้านนา นะครับ จริงๆก็มีพระงั่งมาหลายอย่างหลายรายการ แต่ก็ได้มีแบ่งปันไปเยอะมากๆแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีค่อยเอาฐานดินก่อน อันนี้นะครับก็เป็น พิมพ์อาถรรพ์ฮะพิมพ์อาถรรพ์อกยูนะฮะอกยูนะครับตรงนี้เนี่ย ดูง่ายนะครับ เป็นองค์ที่ถือว่าดูง่าย มากๆ ผิวเนี่ยฮะ ทองดอกบวบเลยนะฮะผิวเป็นทองดอกบวบนะฮะ นะครับ แต่ว่าผิวมีผิวกลับผิวใช้มาเดิมๆนะครับ อันนี้เป็นพระเก็บนะฮะพระเก็บมา พระเก็บจากเขาเรียกว่ารุ่นสู่รุ่นนะครับเขาบอกว่า เจ้าของบอกว่า เจ้าของเก่าเนี่ยเขาเล่าว่านะครับ พ่อเขาน่ะนำไปลองของฮะ ลองยิง3แชะนะฮะนะครับ รอบแรกไม่ออกรอบ3ไม่ออกรอบ4ออกนะฮะ นี่ฮะก็เลยโดนฐานในขณะที่เขาเล่นตรงหน้าอก นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่ดูง่ายนะฮะดูง่ายทั้งเนื้อโลหะ นะครับทั้งเนื้อโลหะ เห็นไหมฮะโอ้ แสงไม่น่าจะได้มั้งเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูแสงแป๊บนึงนะ ได้ไหมฮะสักครู่นะฮะ มุมแสงนะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ นะครับพวกสนิมขุมเนี่ยตามซอกเนี่ยยังอยู่เดิมๆนะฮะสนิมขุมตามซอกยังอยู่เดิมๆนะครับ นี่ฮะ ผิวนี่ผุดขึ้นจากเนื้อเลยนะฮะ เห็นไหมลองดู เห็นไหมฮะโอเคสนิมนี่ขึ้นจากเนื้อเลยนะฮะ อันนี้เจ้าของมาโดนถลอกนิดนึงนะฮะเสียดายอยู่นะ ดูสนิมฮะขึ้นจากเนื้อโลหะนะฮะ พวกสนิมขุมเนี่ยพวกมุ้งเนี่ยฮะผิวย่นๆเนี่ยพวกมุ้งพวกอะไรเนี่ย นะครับมันก็มีตามผิวนะฮะมันก็มีขึ้นตามผิวนะ ครับเห็นไหมฮะ เนี่ย พวกสนิมขุมพวก คราบเบ้าอ่ะเม็ดเล็กๆตามซอกเห็นไหมฮะยังอยู่นะฮะ เนี่ยนี่ครับสนิมพวกสนิมเขาเรียกว่าผิวนะฮะ ผิวสนิมน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยฮะ เห็นไหมครับออกเขียวขี้ม้าออกน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยผิวขึ้นผิวกลับขึ้นมานะครับนี่ ดูฮะ องค์นี้เนี่ยถือว่าดูง่ายเลยนะฮะดูง่ายเลย นี่ฮะ ปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้ก็ ผมคิดว่าหลายคนพอแยกกันออกแล้วนะครับเนี่ย ขึ้นพายเงินเลยนะมีพายเงินโดนแสงนี่ขึ้นพายเงินเลยเห็นไหม เห็นไหมเป็นเม็ดเงินเม็ดเห็นไหมฮะ นะครับ องค์นี้เจ้าของเก่าเขาใช้มาด้วยแหละนะครับจึงมีผิวที่เนียนขึ้น ขอบที่เนียนผิวที่เนียนขึ้น นะครับพอใช้มาเนี่ยนะครับเราไม่ได้ใช้ต่อเราเขาไปตั้งบูชาที่หิ้งเนี่ย นะครับผิวต่างๆมันก็กลับนะครับโดนความร้อนนะครับโดนความร้อนโดนฝุ่นโดนอะไรเนี่ยนะความชื้นจากโลหะมันก็ เกิดสนิมพวกนี้ขึ้นมานะครับผิวโลหะมันก็กลับนะครับ พิมพ์อาถรรพ์นะฮะพิมพ์อาถรรพ์อกยูนี่แต่ตรงเทียนเนี่ยผมบอกก่อนว่าเขาไม่รู้เขาจะไม่ได้เอาพ่อเขาเนี่ย ไปอุดอะไรไว้นะไม่รู้เป็นเทียนชัยหรือชานหมากหรืออะไรนะฮะ อันนี้ไม่รู้เลย นะครับแต่เป็นของคณาจารย์นะครับไม่รู้เหมือนกัน ไปอุดเอาไว้นะ สวยฮะสวย ต่อมานะฮะต่อมาพิมพ์หายากสำหรับพิมพ์ฐานดินต่อ ฐานดินพิมพ์เล็กนะครับฐานดินพิมพ์เล็ก พูดง่ายๆว่าพิมพ์นี้เป็นเพชรยอดมงกุฎเลยนะ ของพิมพ์เล็กเลยถือว่าพิมพ์ที่หายากนะครับที่ลงใน48พิมพ์พระงั่งนะครับเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับ นี่โอ้โหดูง่ายแล้วดูเนื้อเหลืองอมน้ำตาลนะฮะวันนะเหลืองอมน้ำตาลนะฮะ นี่วันนะเหลืองอมน้ำตาลเลยนะฮะ นะครับ นี่เอาหล่อไม่เต็มหน่อยหล่อไม่เต็มหน่อยนะฮะ นะครับแต่โดยรวมถือว่าสวยนะฮะโดยรวมถือว่าสวยมากๆนะครับ ด้านหลังนะ ด้านหลังนี่นะครับมีผิวที่ใช้มานะฮะเนี่ยผิวที่ใช้มาเกิดร่องรอยจากการเซาะและการเสียดสีของผิวหนังและเหงื่อนะครับผิวมันจะเนียนเห็นไหมฮะ โลหะมันจะเนียนแล้วโดนมีผิวด้านๆหรือการกัดของเหงื่อเนี่ยคือเกิดขึ้นเห็นไหมฮะมันจะ balance เนียนลงมาเห็นไหมฮะ นะครับผิวมันจะเนียนๆลงมาเพราะว่าโดนเหงื่อกัดมาด้วยเห็นไหมฮะ แต่องค์นี้เชื่อว่า มีการใช้แล้วก็มีการเก็บรักษาด้วยนะครับอาจจะไม่ได้ห้อยใช้ตลอดเวลานะครับ เห็นไหมครับ ดูตามผิวนะเห็นไหม เห็นไหมครับ ขนาดผิวใช้มาตรงนี้จะมีคราบมุ้งบางๆเห็นไหม ยังมีมุ้งบางๆเลยนะ เนื้อแบบนี้ผิวแบบนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าดูง่ายนะฮะดูง่ายมากๆแล้วก็ใครเจอเนี่ย นะครับ ใครเจอผมว่าคิดไม่ยากนะฮะคิดไม่ยากที่จะซื้อเลยนะ ครับพิมพ์แบบนี้นะฮะนะดูคุณดูไว้นะฮะเผื่อคุณไปเจอเข้านะฮะ นี่ นะครับเผื่อคุณไปเจอ นะครับดินเนี่ยโดนขุดไปหน่อยแล้วนะครับ โอเค แล้วก็อีกองค์เป็นตาแดงเอาตาโปนก่อนตาแดงที่หลังตาโปน นี่ตาโปนนะครับหน้าลิงตาโปนนะครับหลังค่อมหลังค่อม นะครับ ผิววรรณะเหลืองอมน้ำตาลนะครับทองผสมการหล่อโบราณนะฮะ นะครับการหล่อโบราณนะฮะทองผสมเนื้อโลหะทองผสมนะ ครับ ผมส่งให้ดูมีจานนะฮะองค์นี้มีจาน นี่ มีจานหน้าอกนะดูคุณดู มีจานหน้าอกแล้วดูผิวสนิม เห็นไหมครับสนิมมะขามหรือผิวเดิมๆผิว เขาเรียกคราบผิวเดิมนะครับผิวน้ำตาลนะฮะนะครับผิวเปิดเห็นไหม ผิวเปิดแล้วเห็นไหม พวกคราบไข่คราบฝุ่นตามซอกนะฮะ ที่เก็บมานะฮะก็ยังขึ้นอยู่นะความชื้นโลหะอะไรเงี้ยก็ยังขึ้นอยู่นะ ครับ ดูใต้ฐานฮะใต้ฐานก็มีตรงฐานมีจานนะตรงฐานมีจานเก่านะฮะ มีจานเก่านะฮะใต้ฐานมีจานเก่านะฮะ นี่ฮะ สวยนะฮะสวยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกแล้วก็มาส่องพระงั่งกันนะฮะช่วงฝนตกแล้วก็มาส่องพระงั่งกันนะฮะ ผมตอนนี้ก็ฝนตกนะฝนตกนะครับนี่เห็นไหมฮะ องค์นี้ผ่านการใช้มาครับแต่ก็ ถือว่าใช้ไม่ได้หนักหน่วงอะไรนะครับใช้ไม่ได้หนักหน่วงอะไรนะครับ ยังมีผิวที่เปิดใช้บ้างและยังมีผิวที่เขาเรียกผิวกลับขึ้นมาบ้างนะฮะ มีรอยจานเก่านะพระงั่งพวกตาโปนตาแดงเนี่ยไม่ค่อยได้เจอรอยจานนะฮะ ไม่ค่อยได้เจอรอยจานเก่าเท่าไหร่นะครับก็ถือว่า พอได้เจอรอยจานเนี่ยก็ถือว่าหายากนะฮะหายากผิวย่นๆเนื้อโลหะย่นๆนะครับเห็นไหมฮะ นะครับพวกคราบมุ้งเนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะฮะ พวกมุ้งพวกผิวโลหะย่นๆเนี่ยตามเวลานะฮะก็ ธรรมชาติก็สวยดีฮะผมมองว่ามันก็สวยดีนะ พวกคราบบงคราบเบ้านะครับนี่ฮะ นี่นะฮะ ตะไบนี้ตะไบหนักนะครับตะไบลงแรงนะฮะนี่ครับตะไบลูกฟูกเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ อุดตีแตกนะอุดตีแตกนะฮะเห็นไหมฮะยุบลงไปนะฮะอุดเป็นอุดทองแดงนะ ฮะผมดูไม่ผิดนะครับอุดตีแตกนะฮะปลายตีแตกนะฮะ กิ่งดังนะกิ่งดังนะองค์นี้กิ่งดังนะฮะ ตาโปนนะครับ พิมพ์นี้ตาโปนก็ถือว่า แท้ๆหายากอยู่นะมีของเสริมมาด้วย นะครับมีของเสริมของปลอมมาด้วยนะฮะนะครับ แล้วก็อีกองค์นะครับอันนี้เป็นตาแดงนะครับหน้าใหญ่ตาแดงหน้าใหญ่ ตาแดงหน้าใหญ่จากพระอาจารย์นะครับจากพระอาจารย์องค์นี้ใช้มาเห็นไหม ดูผิวใช้สึกๆขึ้นมาเห็นไหมโอ้ยดูง่ายเลยนะพอส่องอย่างนี้เห็นไหม องค์นี้เนี่ยถ้ามุดผิวใช้มาสึกๆนี่นะมันก็มีราคาที่แพงนะฮะมีราคาที่แพง นะครับหรือฐานเนี่ยนะครับผิวนี่อมเขียวอ่อนๆโลหะหล่อโบราณเนื้อแบบนี้แหละฮะ แม้ว่าผิวใช้มายังไงเนี่ยมันก็ดูง่ายนะฮะยังดูง่ายนะฮะยังดูง่ายอยู่นะ เห็นไหมฮะโลหะย่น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 เนี่ยเห็นไหม เนี่ย นะครับถ้าผิวเดิมๆอ่ะตอนนี้ปัจจุบันนี้นะปัจจุบันนี้พวกตาแดงผิวเดิมอ่ะราคาสูงนะ นะอันนี้ใช้มาจนสึกเลยนะฮะ เห็นไหมฮะใช้มาจนสึกเลยนะ ครับมันอยู่ที่การใช้งานนะครับมันอยู่ที่การใช้งานด้วยนะฮะว่าใครใช้งานมาแบบไหนนะครับ นี่ นะครับอันนี้หน้าใหญ่นะ อันนี้หน้าเล็กเห็นไหมหน้าเล็กหน้าใหญ่ไม่เหมือนกันไอ้หน้าใหญ่ อันนี้หน้าเล็กนะครับนี่เรามาดูหน้าเล็กต่อนะฮะลิงหน้าเล็กนะครับองค์นี้เนี่ย ถือว่า ประสบการณ์มีมาแรงนะคือว่าเจ้าของเก่าเนี่ยนะครับเจ้าของที่ผมได้มาแกเล่นพระใหม่ แกเล่นพระใหม่นะครับแกเล่นพวกสมเด็จพวกเหรียญพวกนี้แกบอกว่าเพื่อนฝากมานะครับมันไปได้บ้านเพื่อนคนหนึ่งมานะครับเป็นของปู่เขา นะครับไปขอเขาใช้เสร็จปั๊บ โอ้โหหญิงติดตึมมีปัญหากับที่บ้านกับครอบครัว นะครับเพราะว่า ด้วยความเจ้าชู้แหละฮะนะครับก็กังวลว่าบ้านจะแตกนะครับโอ้โหคาบบงคาบเบ้ามีนะเห็นไหม นะครับก็เลย นี่นะครับก็เลยเอามาจำหน่ายออกทีหนึ่งไม่งั้นก็คงแบบ บ้านแตกสาแหรกขาด <laughs> เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับชอบเวลาพกไปกินเหล้าหรือว่าพกไปเที่ยว นะครับก็จะดึงดูดเขาเรียกว่าดึงดูดผู้หญิงเข้ามานะครับจนเขาต้องบอกว่าเฮ้ยช่วยปล่อยหน่อยเถอะอันเนี้ยไม่ไหว นะครับ องค์นี้ก็ปล่อยนะฮะนะครับ เขามาฝากมาปล่อยผมก็เลยไปเอามานะครับจริงๆมีถุงแดงเข้ามานะ มีถุงแดงเข้ามานะฮะ มีถุงผ้าแพรแดงเข้ามานะฮะ เห็นไหมดูง่ายไหม นะครับ พอส่องปั๊บสบายตาแล้วเนื้อโลหะเป็นไงฮะโลหะสบายตาเลยนะ ครับอีกองค์นึง นะครับองค์นี้พระใช้มาครับองค์นี้พิมพ์หน้าใหญ่เหมือนกัน นะครับองค์นี้พิมพ์หน้าใหญ่เหมือนกัน กิ่งดังหมดนะกิ่งดังหมดนะ นะครับพอดีมีคนให้ผมทำคลิปพวกตาแดงลงมาผมก็เลยมาทำแล้วกัน นะครับองค์นี้แม่ใช้มาค่าเบ้าตามซอกยังอยู่ไหมยังอยู่เห็นไหมฮะ ยังอยู่ค่าเบ้าตามซอกยังอยู่ นะครับ พวกนี้เป็นโลหะการหล่อโบราณหล่อทองผสมนะฮะนะครับตอนหล่อทองผสมนะฮะก็จะมีหลายโลหะที่หล่อเข้ามานะครับ แล้วพวกทองดอกบวบนะครับต้องบอกก่อนว่าทองดอกบวบผิวมันจะกลับฮะ เมื่อผิวกลับออกทองเนี่ยนะครับบางพื้นที่บางคนก็จะเรียกว่าเป็นทองดอกบวบเพราะสีเหมือนดอกบวบครับ นะครับสีถ้าใครลอง search ดูเขาว่าดอกบวบเนี่ยก็จะเห็นออกเป็นสีเหลืองทอง นะครับทองเขาก็เลยเรียกสั้นๆว่าคล้ายทองดอกบวบ นะครับ องค์นี้ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของเนี่ยใช้มาไม่นานมากนะครับแต่ว่าได้ใส่อาบน้ำมานะครับได้ใส่อาบน้ำมานะครับแต่ก็ดูโลหะดูอะไรเนี่ยผมมองว่า มันยังดูง่ายยังมีคราบบงคราบเบ้าเหลืออยู่นะครับสำหรับคนที่ ผมมองว่า ไม่ต้องกังวลเรื่องที่ว่าใช้แล้วนะครับใช้แล้วผิวเดิมเปิดหรือว่าใช้แล้ว จะดูผิวเปิดหรือทำให้ดูผิวใหม่หรืออะไรเนี่ย ผมว่าเอาตัวที่ผิวเปิดแท้ๆไปใช้ก็ได้ นะครับผมเองก็ถ้าสมมติองค์ไหนเนี่ยนะครับผิวเปิดมาแล้วผมชอบผมก็แขวนใช้เลย นะครับแต่ถ้าสมมติเป็นผิวเดิมๆเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า ผมอาจจะเลี่ยมพลาสติกนะครับเพื่อป้องกันผิวเดิมเพราะผิวเดิมมันหายาก ปัจจุบันนี้เห็นไหมครับผิวเดิมกับราคาแพงเลย นะครับผิวเดิมกับราคาแพงเห็นไหมหน้าใหญ่เหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมหน้าใหญ่เหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมหน้าใหญ่นะ ครับ เห็นไหมผิวก็จะคล้ายกันโซนเดียวกันคุณเห็นไหม เห็นไหมไอ้พวกผิวเดิมๆก็สไตล์เนี้ยมีมาหมดนะฮะมีหมด นะครับโอเคครับก็ ขอบคุณที่ติดตามนะผมก็ทำคลิปนะครับเอามาลงมานะครับก็สำหรับใครที่ รอคลิปอยู่ต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็อันไหนที่ผมโดนปลอมมานะครับแล้วผมได้ของแท้มา ผมยังยืนยันคำเดิมนะว่าถ้าได้ของแท้มาผมจะเทียบของปลอมให้เห็นอย่างชัดเจน นะครับไม่ต้องกังวลนะครับแต่ด้วยปัจจุบันนี้ราคา พระงั่งขึ้นมากมากๆเลย นะครับขึ้นมากๆตาแดงปัจจุบันนี้นะครับสายตรงบางคนขายไม่ต่ำกว่า 5-8 พัน นะครับแต่ถ้าสมมติมือหลักๆเลยมือใหญ่ๆเขาก็ตีเป็นหมื่นหมดเลย นะครับตอนนี้ตัวผมเองก็ได้มาราคาที่ตึงเหมือนกัน นะครับใครชอบราคาไหนหรืออยากได้ราคาไหนลองทัก ข้อความนะครับข้อความ Facebook นะฮะวิกร MonMhaKanนะครับหรือตามไลฟ์สดของผมได้ใน TikTok นะครับผมก็มีนะครับประมาณสัก 3 ทุ่มผมก็จะมาไลฟ์คุยกัน นะครับแต่ก็เข้าใจว่ามีหลายคนเข้ามาป่วนก็มีพักนี้ก็เริ่มมีเข้ามาป่วนแล้วนะฮะแต่ผมเข้าใจด้วยเหตุการณ์หรือ บางคนที่อาจจะคับแค้นใจห <laughs> รืออาจจะไม่พอใจอะไรหลายอย่างผมก็ต้องพูดแบบนี้ว่าการเล่นหาบางคนอาจจะไม่เหมือนกันผมเล่นในแนวทางนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไร นะครับใครก็ผมคิดว่า คนที่ศึกษาคนที่สะสมรวมไปถึงลูกค้าคุณเองเนี่ยผมคิดว่าให้เขาตัดสินใจเถอะ ให้เขาตัดสินใจเลือกว่าเขาจะเล่นในแนวทางไหนเขาจะรับข้อมูลความถูกต้องหรือความถูกใจของเขาเอง นะครับการที่มาโวยวายผมมาไม่พอใจผมเนี่ยมันไม่ทำให้ข้อมูลใดๆมาเปลี่ยนแปลงเลย นะครับมันไม่ทำอะไรให้ข้อมูลที่มีมาแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้นะครับสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้เปลี่ยนแปลงได้ คุณก็ต้องหาข้อมูล มาหักล้างกันนะครับคำว่าปู่ย่าตายายเล่าว่าเนี่ยนะครับ อาจจะเป็น ปัจจุบันนี้น่าจะเป็นคำพูดที่ เบาบางลงเยอะมากๆเลย นะครับแต่เชื่อนะครับว่า ปลายทาง อ่ะสุดท้าย นักสะสมลูกค้าคุณก็ต้องการของแท้ นะครับไม่ว่าที่มาจะเป็นแบบไหนก็ตามส่วนตัวผมเองก็เหมือนกันไม่ว่าที่มาจะเป็นแบบไหนก็ตามผมขอให้แท้มันจบ เพราะผมเองก็เก็บผมอยากเก็บของแท้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านักสะสมหลายท่านนะครับและลูกค้าหลายคนเขายอมที่จะเสียเงินเพื่อได้ของแท้ นั่นแหละครับนะครับไม่ว่าคุณจะมีข้อมูลใดก็ตามจะเป็นพระชัยหรือพระงั่งอะไรก็ตามปลายทางแท้คือจบฮะ นะครับผมว่าให้ลูกค้าคุณตัดสินฮะ ให้ลูกค้าคุณตัดสิน นะครับว่าเขาจะเลือกแนวทางไหน นะครับอาจจะไม่ใช่ผมหรอกครับอาจจะไม่ใช่ผมเป็นคนตัดสินและไม่ใช่คุณเป็นคนตัดสิน สุดท้ายแล้วนะฮะนะครับผมคิดว่าข้อมูลของมันน่ะ มันก็มีในหลายๆสถานที่เช่นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ นะครับพิพิธภัณฑ์ วัดอรุณอย่างเงี้ยนะครับลองไปดูนะครับลองไปดู สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันยังมีข้อมูลหลากหลายอย่าง นะครับส่วนพระงั่งเนี่ยครับก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับ การสร้างผ่าน พวกฆราวาสต่างๆสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องค้นคว้าหาข้อมูลต่อว่าทำไมนะ ขนาดรุ่นปู่รุ่นตาเราเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเขาก็รู้จักงั่งตาแดงพ่อผมเองก็ยังรู้จัก นะครับ เป็นสิ่งที่ปัจจุบันเด็กรุ่นปัจจุบันนะฮะ เด็กรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็ยังรู้จักเลยเห็นไหมฮะ มันก็มีความสืบทอดกันมาแต่ต้องเข้าใจบริบท ว่าโดยส่วนใหญ่อาจจะเป็นเพราะว่าการสร้างสมัยก่อนถ้าสร้างที่วัดเขาจะมีบันทึกแต่ถ้ามุดสร้างด้วยชาวบ้านเองหรือสร้างฆราวาสสิ่งเหล่านี้เขาไม่มีบันทึกหรอกครับเพราะว่าการที่วัดบันทึกเขาต้องบันทึกว่ามีการใช้จ่ายเงินวัดไปเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็กลายเป็นฐานข้อมูลนะฮะว่าการสร้างวัดพระเครื่องชุดนี้จะมีการสร้างปีอะไรใช้เงินไปเท่าไหร่ แต่พอเป็นบริบทของชาวบ้านหรือท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่มีหรอกฮะ นะครับเขาไม่มีหรอกฮะนะครับเขาก็มีเท่าไหร่ก็สร้างเท่านั้น นะครับแล้วก็สร้างมาเรื่อยๆ นะครับ นะครับอันนี้ก็ อินคู่ผมก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะ เห็นไหมผมก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆอินคู่เห็นไหมฮะก็ ตอนนี้ก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับก็ อยากให้ ทุกคนเนี่ยค่อยๆศึกษานะครับค่อยๆดูนะครับผมบอกทุกคลิปว่าพวกคุณไม่ต้องเชื่อผมหรอก นะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ นะครับแต่อะไรที่ผมเตือนว่ามันไม่ดีอ่ะเชื่อผมหน่อยก็ดี นะครับเชื่อผมหน่อยก็ดีอย่างน้อยที่สุดคุณไม่โดนเก๊ นะครับอะไรที่แท้เนี่ยคุณเล่นเลย นะครับผมคิดว่าอะไรที่มันแท้มันแท้ดูง่ายไม่ว่าคุณจะเป็นไม่เป็นคุณก็ต้องดูออก นะครับเพราะมันดูง่ายมันต้องดูง่ายขนาดนั้นเลย นะครับก็ถ้าสมมุติว่าเสียงเบาต้องขออภัยนะฮะต้องขออภัยด้วย หรือว่าข้อมูลใดที่ผมเสนอไป นะครับแม้อาจจะถูกต้องแต่ไม่ถูกใจใครต้องขออภัยอีกครั้งนะครับมันเปลี่ยนไม่ได้หรอฮะ นะครับแม้ว่าคุณจะเถียงกับผมให้ตายยังไงนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ย นะครับมันอยู่ที่การตัดสินใจของ นักสะสมนะครับหรือผู้ค้าหรือลูกค้าคุณเอง นะครับและรวมไปถึงข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์และการสร้างนะครับข้อมูลต่างๆนะครับผมคิดว่ามันมีหมดนะฮะมันมีหมดนะครับ อยู่ที่คุณเนี่ยจะค้นคว้าหรือเปล่าการค้นคว้าสำคัญ นะครับการตั้งคำถามกับคนคนหนึ่งเพื่อจะได้คำตอบชัดเจนมันไม่ได้ประโยชน์ครับ คุณต้องเข้าห้องสมุด ห้องสมุดแห่งชาติลงทุนหน่อยลงทุนมาห้องสมุดมาค้นคว้า นะครับเพื่อตัวเองได้ค้นหาความรู้ไง มันจะได้มีหลักมีแนวทางที่ถูกเวลาเสนอลูกค้าเนี่ย มันจะได้พูดได้ง่ายขึ้น มีข้อมูลได้ชัดเจนขึ้นมากกว่าเขาเล่าว่าถูกต้องไหมฮะ นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ผมก็ได้พูดผ่านคลิปนี้ไปเลยนะสำหรับใครที่เข้ามาป่วนผมเนี่ย ผมเองก็ อธิบายเยอะนะอธิบายเยอะจริงๆบางคนอาจจะไม่พอใจเรื่องแค่พระชัยกับพระงั่ง โอ้ยตายแล้วตายแล้วนะครับเขาไม่พอใจแค่ช่วงนี้เองนะครับ ก็ค่อยๆศึกษานะครับ เล่นที่ชอบนะครับ แต่สบายใจได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระชัยหรือพระงั่ง เป็นพระแท้หมดเลย อันนั้นคือปลายทางที่ดีที่สุดคุณใช้ได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะฮะแล้วก็สามารถติดตามผมได้ใน Facebook นะครับ Facebook วิกรนะครับแล้วก็ม้วนวรรคแล้วก็ MonMhaKan วิกร MonMhaKan ภาษาไทยนะครับ หรือนะครับ MonMhaKan88 ในช่อง TikTok ก็ได้เข้ามาคุยกันทักมาหากัน แต่ผมจะออน Facebook มากกว่า ทักข้อความมาก็ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานลงไลฟ์นะฮะเมื่อวานลงไลฟ์ TikTok ข้อความอื้อเยอะเยอะมากเลย เยอะกับผมมาก เยอะมาก <laughs> นะครับ ผมก็ตอบทุกข้อความนะครับ ก็โอเคครับ ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ